สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องง่ายๆนะครับ แต่กลายเป็นเรื่องไม่ง่ายนะครับ ก็คือเรื่อง linear interpolation นะครับ โดยที่ เดี๋ยวนี้เราใช้ Excel กันเยอะแยะแหละครับนะฮะเพราะว่ามันเป็น worksheet ที่ทำงานง่าย นะครับ ทีนี้พอเราต้องทำ linear interpolation ใน Excel เนี่ยนะเรื่องง่ายๆมันกลายเป็นเรื่องไม่ง่ายครับ ทีนี้ <coughs> ก่อนที่จะไปที่เรื่องของการทำ linear interpolation ใน Excel เนี่ยนะผมจะ เท้าความก่อนว่าสมการ linear interpolation เป็นยังไงนะ การ interpolation เนี่ยนะก็คือสมมติผมมีค่า x กับ y นะครับ สมมติว่าผมมี สิบ ยี่สิบ สามสิบ นะฮะ y เป็น สมมติ y นะฮะ เอาใหม่นะครับ x เป็น x เป็นสิบ สิบสอง สิบสี่ อย่างนี้แล้วกันนะครับ ส่วน y เนี่ยตรงนี้ นะยี่สิบ ยี่สิบห้า แล้วก็เป็น สามสิบสอง นะครับ สมมติว่านี่คือค่า x กับค่า y ที่เรารู้ นะครับ ทีนี้สมมติว่าผมอยากรู้ว่าแล้ว x เท่ากับ สิบเอ็ด y จะเป็นเท่าไหร่ หลายๆคนอาจจะตอบได้เร็วได้ความรวดเร็วเลยนะครับ ก็คือ y เท่ากับ ยี่สิบสองจุดห้า นะครับ หรือ ถ้าผมไปถามต่อว่า x เท่ากับ สิบสาม y เป็นเท่าไหร่ นะหลายๆคนก็อาจจะตอบได้นะ อาจจะใช้เวลาคิดนิดนึงนะ <coughs> ก็จะได้คำตอบออกมา ยี่สิบแปดจุดห้า ถามว่าเขาได้คำตอบอย่างนี้มายังไงนะครับ ก็คืออย่าง ตัวที่ผมดูเนี่ยนะก็คือผมดูครับเฮ้ย อันนี้ x ห่างกันสอง y ห่างกันห้าหมายความว่าอะไรครับ ทุกๆ x เพิ่มขึ้นสองหน่วย y จะเพิ่มขึ้นห้าหน่วย หรือ slope มันนะฮะ x เพิ่มขึ้นสองหน่วย นะครับ x เพิ่มขึ้นสองหน่วย y เพิ่มขึ้นห้าหน่วย เนาะประมาณนี้นี่สองฮะสองหน่วย y เพิ่มขึ้นห้าหน่วยเพราะฉะนั้น slope ตรงนี้ก็คือ อ่าห้าหารสอง นะครับ หรือก็คือ สองจุดห้า นะครับ พอเรารู้ว่า slope มันเพิ่มขึ้น สองจุดห้า ทุกๆหนึ่งหน่วยดังนั้นแล้วเนี่ยนะไอ้นี่ x เพิ่มจากสิบไปเป็นสิบเอ็ดก็คือเพิ่มแค่หนึ่งหน่วยเราก็ได้คำตอบแล้วครับว่า มันก็จะเพิ่มจากสิบ นะ เพิ่มจากค่า x นะค่า y ที่ x เท่ากับสิบเนี่ย ขึ้นมาอีก สองจุดห้า นะครับมันก็จะกลายเป็น ยี่สิบสองจุดห้า อย่างนี้เป็นต้น เช่นเดียวกันครับ กรณีนี้นะฮะผมก็จะมาดูชุดนี้ครับ นะผมก็จะเห็นว่าชุดนี้เนี่ยนะครับ x เพิ่มขึ้นสองหน่วย y เพิ่มขึ้นเจ็ดหน่วย นะครับ x เพิ่มขึ้นสองหน่วย y เพิ่มขึ้นเจ็ดหน่วย นะครับ เพราะนั้น slope ตัวนี้ก็คือเจ็ดส่วนสอง หรือว่า สามจุดห้า นะครับนั่นหมายความว่าทุกๆการเพิ่ม x หนึ่งหน่วย y มันจะเพิ่มขึ้น สามจุดห้า หน่วย แล้วตัวนี้ นะสิบสามมันก็คือเรานับไปจากสิบสอง นะเรานับไปจากสิบสอง เป็น สิบสามก็คือหนึ่งหน่วยนะครับเพราะนั้นแล้วมันก็จะเพิ่มจากยี่สิบห้า นะครับ ไปอีก สามจุดห้า หน่วย นะครับ ยี่สิบห้าเนาะ ก็จะเป็น ยี่สิบแปดจุดห้า ครับ โอเคก็ดูไม่ยุ่งยากอะไรครับทีนี้ก่อนที่จะไปถึงตรงนั้นเนี่ยผมมาเท้าความสมการนิดหนึ่ง นะครับสมการที่เราจะใช้เนี่ยนะมันเป็นยังไงครับ ก็คือเราต้องรู้ slope ใช่ไหมฮะเรารู้ slope นะครับเราอยากรู้ช่วงไหนก็อย่างเช่นเมื่อกี้เนี่ยผมอยากรู้ตรงนี้ผมก็ไปหา slope ออกมานะครับ slope ของผมก็จะเป็นเท่าไหร่ครับ เอายี่สิบห้าหารยี่สิบห้าลบยี่สิบแล้วก็ สิบหารด้วยสิบสองลบสิบนะก็คือผมเขียนเป็นสมการทั่วไปก็คือ y สองลบ y หนึ่ง หารด้วย x สอง ลบ x หนึ่งนี่คือ slope พอได้ slope ปุ๊บนะครับตัวต่อไปที่ผมดูก็คือ มันเพิ่มขึ้นเนี่ยผมได้ slope แล้วผมก็ไปดูต่อนะครับว่า มันเพิ่มขึ้นจาก ค่า x ตรงเนี้ยนะฮะไปอีกกี่หน่วย นะครับ ทุกๆหนึ่งหน่วยมันจะเพิ่มเท่านี้ นะครับเราก็ดูครับว่ามันเพิ่มขึ้นกี่หน่วยนะฮะก็คือเอา x ที่เราอยากรู้ ลบกับ x หนึ่ง นะอย่างเช่นเมื่อกี้เนี่ยนะก็คือเอา สิบเอ็ด ลบ สิบ ก็จะได้หนึ่ง นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้มันก็จะบอกเราว่า ชุดนี้นะก็คือตัวเลขอย่างเช่นชุดนี้ก็จะตัวเลขก็คือ สองจุดห้า แล้วก็ไปบวก y ที่ เอ็กซ์ หนึ่ง นะครับก็คือ y หนึ่ง นี่คือสมการทั่วไป ของการ interpolation นะครับก็ไม่ได้ยุ่งยากเลยครับเป็น ตัวที่พวกเราหลายๆคนก็คงรู้ดีกันอยู่แล้วล่ะครับ นะครับ ทีนี้ ถามว่าแล้วมันเกิดอะไรขึ้นเมื่อมันไปอยู่ใน Excel นะผมอยากให้ดู <coughs> เว็บไซต์นี้ครับเขาจะสอนวิธีการทำ linear interpolation ใน Excel นะครับก็ ตัวอย่างที่เขายกขึ้นมาเนี่ยนะฮะก็คือ เป็น ข้อมูล ระหว่างอุณหภูมิกับ ความหนาแน่นของอากาศนะครับที่เปลี่ยนแปลงไปตามอุณหภูมิ นะครับ <coughs> ทีนี้สิ่งที่เขาอยากรู้เนี่ยก็คือเขาอยากรู้ที่ อุณหภูมิ ห้าสิบสาม องศาเซลเซียสนะครับจะมี ความหนาแน่นของอากาศเท่าไหร่ ถ้าเรา เป็นคนทำนะเราทำด้วยการกดเครื่องคิดเลขนะครับไม่ได้ใช้ Excel เนี่ย นะหรือทำแบบไม่อัตโนมัตินะครับเราสิ่งที่เราต้องไปดูก็คือเราต้องมาดูข้อมูลชุดนี้ถูกไหมฮะ ข้อมูล สี่สิบ x สี่สิบ กับ หกสิบ เพราะมันอยู่ระหว่าง ห้าสิบสาม นะครับแล้วเราก็เอาข้อมูลตัวเนี้ยนะ ชุดเนี้ยนะก็คือสี่ค่าเนาะนี่ก็คือ สี่สิบ t เท่ากับ สี่สิบ rho เท่ากับ หนึ่งจุดหนึ่งสองเจ็ด t เท่ากับ หกสิบ rho เท่ากับ หนึ่งจุดศูนย์หกเจ็ด เอา ชุดข้อมูลสองชุดเนี้ยนะฮะไป คำนวณตามสมการที่ให้มา แต่ใน Excel เนี่ยนะครับถ้าเราจะทำให้มัน automate เนี่ย นะ มัน มันไม่รู้ครับนะฮะถ้าเราจะไม่ให้ให้ Excel มันสามารถทำได้เลยเนี่ยมันจะรู้ไหมว่า ห้าสิบสาม มันต้องมาอ่านตรงนี้ มันต้องมาอ่านระหว่าง สี่สิบ กับ หกสิบ นะครับ มันจะไม่รู้ครับนอกจากเราใส่คำสั่งชุดคำสั่งให้มันเข้าไป นะครับทีนี้การใส่ชุดคำสั่งเข้าไปเนี่ยเราจะใส่ผ่านชุดคำสั่ง index กับ match นะครับ เช่น ห้าสิบสาม เนี่ยนะนี่ก็คือค่านี้นะครับเราจะต้องไปบอกว่าเฮ้ยให้ Excel เนี่ย หาค่าที่อยู่น้อยกว่า ห้าสิบสาม นะในชุดข้อมูลชุดนี้มานะครับซึ่ง มันก็จะผ่านชุดคำสั่ง นะครับ index นะ ข้อมูลชุดนี้นะแล้วก็ match x ตัวนี้ นะครับ ก็จะได้ออกมาว่าอ๋อ x หนึ่ง ก็มีค่าจะอยู่ที่ สี่สิบ นะครับเช่นเดียวกันครับ y ก็เหมือนกันฮะ ก็จะเป็น index ค่า y นะฮะค่า y ก็คือ rho นะครับแล้วก็ match กับ x ตัวนี้ นะครับมันก็จะไปหาออกมาครับว่าอ๋อเฮ้ยไอ ค่าที่จะต้องอ่านจริงเนี่ยก็คือ หนึ่งจุดหนึ่งสองเจ็ด นะครับ จะได้ออกมา หนึ่งจุดหนึ่งสองเจ็ด แล้วก็ทำอย่างเดียวกันครับสำหรับ x สอง กับ y สอง นะครับ ข้างหลังจะเปลี่ยนเป็น บวกหนึ่ง นะจะเพิ่มคำสั่งตัวหนึ่งขึ้นมานะมันก็จะได้ออกมาว่าอ๋อ x สอง ก็จะมีค่าเท่ากับ หกสิบ นะ ส่วน y สอง นะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับ หนึ่งจุดศูนย์หกเจ็ด นะครับ นี่จะได้ออกมา หลังจากใช้ชุดคำสั่ง index กับ match แล้วเนี่ยนะเราก็จะรู้ว่า x หนึ่ง y หนึ่ง x สอง y สอง เป็นเท่าไหร่ก็ไปใช้สมการชุดนี้ นะครับ เพื่อที่จะหาออกมาว่าเฮ้ย x หนึ่ง นะครับที่ x เท่ากับ ห้าสิบสาม เนี่ย y จะเป็นเท่าไหร่ ก็ เหนื่อยพอสมควร นะครับ ทีนี้เนี่ย ถามว่ามีอะไรมีคำสั่งที่ง่ายกว่านั้นไหม นะครับอ่านี่สมมติว่านี่เป็นชุดตัวอย่างระหว่าง x กับ y นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยมันมีคำสั่งง่ายๆคำสั่งหนึ่งครับก็คือคำสั่ง forecast นะครับ แต่ปัญหาเนี่ยเดี๋ยวผมให้ดูนะครับคำสั่ง forecast เนี่ยนะมันจะเกิดปัญหาอะไรขึ้น นะ คำสั่ง forecast เนี่ยเขาบอกให้ใส่ค่า x ที่เราอยากรู้ y ลงไป นะ forecast มันจะ return ค่า y มาให้ นะอย่างเช่น ในที่นี้ผมก็คือ x เท่ากับ สี่สิบเอ็ด นะแล้วก็ known y ก็คือชุดนี้ known y นะแล้ว known x ก็คือค่านี้ชุดนี้นะครับ วิธีใส่ก็ x นะ comma known y นะครับ comma known x ร้อยสิบเก้า นะไม่ไม่ไม่ตรงเห็นไหมครับนี่สี่สิบเอ็ดนะสี่สิบร้อยสี่ห้าสี่สิบเอ็ดเป็นร้อยสี่ร้อยสิบเก้าเอ๊ะมันแปลกๆนะครับ เนี่ยแม้กระทั่งให้ค่าสี่สิบตรงๆมันยังไม่ return ค่าที่ได้จากตารางเลยครับ นะฮะหรือสามสิบห้า นะครับ สามสิบห้าไป return ค่าก็แปลกๆนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะก็จะเห็นว่าคำสั่ง forecast ก็ไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่ นะครับกับการทำ interpolation นะทีนี้เนี่ยนะผม วิดีโอเนี้ยนะที่ผมจะมาเสนอเนี่ยนะก็คือคำสั่งชุดนี้ครับ นะเป็นคำสั่ง forecast แต่เป็นคำสั่ง forecast ที่ มี ชุดคำสั่งอยู่ข้างในผมไม่อธิบายแล้วกันนะครับว่าชุดคำสั่งนี้คืออะไรบ้าง นะครับแต่เดี๋ยวผมจะโพสต์เอาไว้และเราสามารถนะถ้าใครสนใจเนี่ยสามารถ copy and paste แล้วไปใช้ใน Excel ได้เลย นะครับ ในนี้นะฮะไอ้ตัวนี้นะครับก็คือ อ่าเราเราใส่ค่า x ที่เราอยากรู้ลงไป นะอย่างในที่นี้ก็คือ สามสิบห้า นะครับ นี่ก็เหมือนกันครับ สามสิบห้า นะค่า x ที่เราอยากรู้ นะ นะครับ <coughs> แล้วอะไรอีกครับที่เราต้องรู้นะ เราต้องใส่ known y known y ก็คือตรงนี้ครับ นี่ known x ก็คือตัวนี้นะครับ หมดหรือยังครับ known match อ่า known x ใส่ลงไปนะครับ ตรงนี้ใส่ known x อีก โอเค น่าจะหมดแล้วนะครับ เพราะนั้นผมกดเลยครับ เป็นไงฮะ สามห้า return ออกมาเป็น ห้าสิบสอง เอ๊สมเหตุสมผลนะครับ อ่ะผมเปลี่ยนนะครับ ผมเปลี่ยนเป็น สามสิบ ได้ตรงเป๊ะเลยครับ ยี่สิบเอ็ด นะ ผมให้เป็น สามสิบเก้า อ่ะ หนึ่งร้อยสิบห้า นะฮะ ก็โอเคฮะ สมเหตุสมผลใช่ไหมครับ สามสิบแปด อ่ะ ผมสมมติ สามสิบแปดจุดหนึ่ง ก็ใกล้ๆนะฮะ มันควรจะได้ใกล้ๆ แปดสิบหก แปดสิบแปด เป็นไงครับ ใช้ได้เลยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะ ก็คือข้อสรุปของวิดีโอนี้นะครับ ฟังก์ชันที่ผมจะแจกไปนะ ก็คือฟังก์ชัน forecast ที่มีการ modify term ข้างในขึ้นมานะครับ เดี๋ยวผมจะแปะไว้ใต้คลิปนะครับ เพราะฉะนั้นทุกคนสามารถที่จะ copy เอาไปใช้ได้เลย โอเคครับ ขอบคุณครับ